มาเด้อครับพี่น้องมาเด้อครับมากินเป็ดนำกันกับแซมพ่อบ้านอินดี้ครับพี่น้องมื้อนี้มื้อนี้เป็นเป็ดพะโล้แล้วมาอุ่นแบบฮ้อนๆนะครับพี่น้องอื้อหือนี่ครับจุดส่วนให้ได้เห็นบ่นี่พี่น้องโอ้น้ำจิ้มฉ่ำๆนะครับนี่ดากเป็ดนะครับพี่น้องจัดไปครับ เป็นคำแน่นอนอืมสุดยอด บอกเลยครับพี่น้องมื้อนี้คลิปนี้ อี พี นี้เป็ดพะโล้เพียวๆนะครับพี่น้องเอ้ยผมมีผักบ่มีหยังทั้งสิ้นเพียวๆอีหลีนี่เอามาแนวแก่ข้าวแนวแก่เลี่ยนพี่น้องจัดเพียวๆครับโอ้กราบสวัสดีนะครับพี่น้องสุขุสุขคนนะครับมาวันนี้อยู่กับผมแซมพ่อบ้านอินดี้คือเก่านะครับพี่น้องเอ้ยจากที่บ่ได้เห็นกันหลายมื้อนะครับพี่น้องพอดีติดงานติดภารกิจนะครับพี่น้องเอ้ยมื้อนี้มีเวลาว่างเข้าบ้านเดี๋ยวมาจัดคลิปให้พี่น้องเบิ่งอีกคือเก่านะครับพี่น้องนี่มื้อนี้พี่น้องเป็ดพะโล้เป็ดหนึ่งทั้งโตนะครับพี่น้องเอ้ยกับน้ำจิ้มสูตรพ่อบ้านอีกแล้วนะครับพี่น้องเอ้ยมาพี่น้องว่าอะไรมาจัดกันเลยนะครับเป็ดพะโล้มื้อนี้จัดไปแซ่บๆครับอืมฮ้อนๆเลยฮ้อนๆพี่น้องมันก็อุ่นมานี่จัดปีกก่อนครับพี่น้องมันเอาไงมองอื่นจะพึ่งเบียวมันฮ้อนโอ้เปื่อยพี่น้องปีกเปื่อยครับเปื่อยเนี่ยนี่จิ้มเขาเลยครับแจ่วน้ำจิ้มเฮาอื้อหือหือเอาเรื่องพี่น้องเอาเรื่องน้ำจิ้มนี่เอาเรื่องเลยล่ะแซ่บอื้อหือนี่นี่มาทำพี่น้องเอาหมองแบบให้อะไรก่อนเลยเนาะครับพี่น้องเอ้ยไปเป็นว่าให้อะไรของในการกินเป็ดนะครับพี่น้องเอ้ยฮ้อนพี่น้องฮ้อนอีหลีเพิ่งไปอุ่นมาใหม่ๆเลยพี่น้องมาเด้อครับพี่น้องมาเด้อครับมากินเป็ดนำกันกับแซมพ่อบ้านอินดี้ครับพี่น้องมื้อนี้มื้อนี้เป็นเป็ดพะโล้แล้วมาอุ่นแบบฮ้อนๆนะครับพี่น้องอื้อหือนี่นี่ครับจุดส่วนให้ได้เห็นบ่นี่พี่น้องโอ้น้ำจิ้มฉ่ำๆนะครับนี่ดากเป็ดนะครับพี่น้องจัดไปครับเป็นคำแน่นอนอืมโอ้ฮ้อนพี่น้อง โอ้ฮ้อนไทยอีหลีอ่ะพี่น้อง มีข้าวเจ้ามีข้าวสวยมากแบบจักหน่อยหนึ่งนี่ครับ โอ้ เบ็ดพอได้แก้เลี่ยนนะครับพี่น้อง เอามาเป็นตัวแบบนี้ บ่ได้ว่าจะกินเบิดนะครับพี่น้องเพราะแกกินบ่เบิดอยู่แล้วล่ะตัวบักใหญ่พี่น้องเอ้ยเบิ่งตัวบักใหญ่ครับ ลองขาเบิ่ง หืม หืม เปื่อย มาอุ่นอีกรอบก็ยังเปื่อยคือเก่า หืม สุดยอด อืมเบิกภาพพี่น้องเอ้ยแซ่บ อืม สุดยอด บอกเลยครับพี่น้องมาเนี่ยคลิปนี้ อี พี นี้ เป็ดพะโล้เพียวๆนะครับพี่น้องเอ้ยบ่มีผักบ่มีหยังทั้งสิ้นเพียวๆอีหลีนี่ เอามาแนวแก่ข้าวแนวแก่เลี่ยนพี่น้องจัดเพียวๆครับ โอ้ อาสุดยอด นี่พี่น้อง ขาขาขา พี่น้องขาพี่น้องขานี่ขอบอกสุภาพจังหน่อยพี่น้อง ก็คือว่าส่วนขานะครับ ส่วนไหนว่าตัดออกว่าอ่า อ่านี่แหละพี่น้อง มาแล้ว โอ้โห นี่นี่นี่พี่น้อง พี่น้องขาพี่น้องขานี่ครับพี่น้องขาจัดไปครับ อืม ขาอ้วย ขาตรง นะพี่น้อง โอ้ ฮ้อน นี่ครับพี่น้อง ขาหนีงามๆเลย โอ้ มาเด้อครับพี่น้องมาเด้อมาแซ่บๆน้ำกันกับแซมพ่อบ้านอินดี้ครับโอ้นี่น้ำจิ้มสูตรแซมพ่อบ้านอินดี้มันต้องใส่ตะไคร้จักหน่อยพี่น้องเพิ่มความหอมและน้ำจิ้มนี่คือสูตรของผมเลยครับจัดไปครับไม่ใหญ่ครับ น้ำจิ้มฉ่ำหน่อยปกๆ อืม อาจจะเลี่ยนนิดหน่อย สดเขาน้ำก้นครับพี่น้อง อืม ไม่ได้พอกันโดนไม่ได้พอกันหลายมือพี่น้อง จัดเป็นเป็ดพะโล้ให้เลย มื้อนี้ อืมน้ำจิ้มสูตรพ่อบ้านบอกเลยพี่น้องถึงใจแน่นอนความเผ็ดก็ได้รสชาติดี จัดไปครับ อื้อหือ เนื้อแน่นแห้งพี่น้อง กัดสามคำบ่เบิดอ่ะ น้อง โอ้โห น้ำจิ้มเด็ด เชื่อเกาจะสับมากเลยพี่น้อง เนี่ย มองเด็ดอีกมองนึงนะครับพี่น้อง เขาเจ้าว่าเด็ดอีกมองนึงคือลิ้นเป็ดว่าซั่นเอ้าโอ้เบิ่งมันเปื่อยหลาย อืม ลิ้นเป็ดว่าซั่นโอ้เปื่อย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  เปื่อยทั้งหัวเปื่อยทั้งคอพี่น้อง อืม นี่ครับส่วนเนี่ย อืมขอนำก่อน ลิ้นเป็ดหรือว่าปากเป็ดข้างเป็ดนะครับพี่น้องนี่ส่วนนี้เลย เนี่ย ที่เขาว่ามัน สุดยอดครับถ้าแม่นถ้าแม่นย่างนะครับพี่น้องโอ้ยเนี่ยนี่ครับพี่น้อง ถ้าแม่นย่างนะนี่ลิ้นเป็ดข้างเป็ดว่าสุดยอดแล้วล่ะพี่น้องเลย แต่มันนี่มาในแบบ เป็ดพะโล้พี่น้องเป็ดหนึ่งเป็ดพะโล้จัดครับ อืม สุดยอด ต้องกินข้าวตามพี่น้องมันเลี่ยน เป็ดมีความมันนะครับพี่น้องมันเลย เป็ดพะโล้ ตัวนี้ประมาณนักสามโลครึ่งได้ครับพี่น้อง สามโลห้า พอบ้านคือกินคนเดียวแบบบ่เบิดหรอกครับพี่น้องคาบเดียวเนี่ย หลังจากเราจบคลิปนี้กินบ่เบิดกินเอี่ยม เป็ดที่เหลือ ตรงมี อี พี หน้ามีคลิปหน้าแน่นอนนะครับพี่น้องเดี๋ยวพ่อบ้านจะเอาเป็ดเนี่ย ไปซับแล้วเฮ็ดเป็นเป็นผัดเป็ดนะครับพี่น้องเลย บอกเลยเนี่ย ตีนมันเนี่ยดีดีพี่น้อง บ่เคยกินแบบกินตีนเป็ดแบบนุ่มขนาดนี้เลยเด้ อืม เนื้อนุ่มกินง่ายนะครับพี่น้อง คือพร้อม อืมเบิ่งพี่น้อง อืม บอกเลยคำเดียว กินเป็ดเพียวๆอีหลีมันเนี่ย ผักกับแกล้มก็ว่ามี มื้อนี้มื้อนี้ตอนที่ถ่ายคลิปนะครับพี่น้องบอกเลยว่าบ่ได้ไปตลาดบ่ได้ไปไสเลย ได้เป็ดพะโล้มากก็จัดเลยนะครับพี่น้อง อืม ยอด อ่ะพี่น้องมักส่วนใดอีกเดี๋ยวพ่อบ้านจัดให้ เอาเป็นส่วนแบบ นี่ครับมือเนื้อชดส่วนไทยเดี๋ยวหั่นมาสักหน่อยสิ โอ้โห ครับ เนื้อสะโพกติดหนัง นะครับพี่น้อง ตัวตัวน้ำจิ้มมา จัดครับ จัดไปกับแซ่บพ่อบ้านอินดี้ น้ำจิ้มตาดนี่เยอะพี่น้องรสชาติน้ำจิ้มนี่โอ้ยคัก ดีมีข้าวสวยหอนๆมากพอได้แบบแคมนะครับพี่น้องตัดเลี่ยน ส่วนดีๆพี่น้องจัดอีก หั่นบางๆ หั่นบางๆนะครับพี่น้อง นี่พอดีแซ่บอย่าไปหั่นหนานะครับ นี่ครับหั่นบางๆจัดครับ อู้ น้ำครับพี่น้องจัดไปครับ โอ้ สุดยอด มื้อนี้สิ หากินแต่ตอนมันแซ่บก่อนพี่น้องส่วนไหนมันแซ่บเราหั่นกินก่อนนะครับ นี่ก็เหลืออยู่แล้วพี่น้องเอ้ยตัวใหญ่ปานนี้สามโลกว่า เดี๋ยวที่เหลือเดี๋ยวที่ไปเฮ็ดผัดกะเพรานะครับกับเป็นกะเพราเป็ด มื้อหน้าแล้วมาพ้อกันกับเมนูนี้เลยเด็ดๆกะเพราเป็ดนะครับ ไป พี่น้องเบิ่งโอ้ยหั่นมามัน เอ็น เค พี่น้องเอ้ย โอ้ยเนื้อบางๆ ติดหนังความ น้ำครับจัดไป อือหือ แซ่บ เบิดพอดีพี่น้องเขาก็ได้ ตักเข้ามาเบิดพอดี โอ้เป็ดตัวใหญ่แห้งพี่น้อง บองถามที่ไปที่มานะครับพี่น้องว่าเป็ดมาจากไสไปเบิ่งในสตอรี่ใน YouTube คือเก่านะครับพี่น้องเอ้ย สิมีภาพแซมพ่อบ้านอินดี้ลงไว้อยู่สักนิดสักหน่อยนะครับพี่น้องอือบอกเลย เนี่ยหนังหนังโอ้ยพี่น้องเบิ่งหนัง หนังครับ โอ้โผดโพโผดโพโม่งแต่ง น้ำจิ้มก็แซ่บแซ่บจัดไปครับ อืม โอ้หนังกรึบหนังเนึบแน่แห้งพี่น้องไอ้นุ่มนุ่มนุ่มนวลแบบถึกใจอะสำหรับคนมาแบบมากินเป็ดนะครับพี่น้องมากินเป็ดเป็ดพะโล้ประมาณเนี้ย มีดง่ายแห้งไปเลยพี่น้องมีดคมคม อืม ฮะพี่น้องเอ้ย อีกจะข้ามหน่อยๆมานี่ มาแบบด่วนนึกกันนะครับพี่น้องห้องก็มาหอดบ้านห้องก็มาหอดบ้านหอดซองกันเลย มาจัดคลิปถ่ายคลิปสู่พี่น้องเบิ้ง เดี๋ยวพี่น้องสิลืมกันนะครับพี่น้องเขามาเบิ้งแล้วก็อย่าลืมนะครับมาเบิ้งแซ่บประมาณนี้เดียวอย่าลืมไป หาแนวกินแซ่บๆมาจัดเป็นน้ำกันกับแซมพ่อบ้านอินดี้นะครับพี่น้อง แต่สิ่งสำคัญก็อย่าลืมนะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งให้แซมพ่อบ้านอินดี้นะครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้มื้อนี้ แซมพ่อบ้านอินดี้ขอลาพี่น้องไปเพียงส่ำนี้นะครับพี่น้องพอหอมปากหอมคอให้กินอิ่มพอดีนะครับพี่น้องเอ้ยไปพ้อกันใหม่กันคลิปหน้านะครับเนี่ยสำหรับเป็ดตัวเนี่ย โอ้ใหญ่แห้งพี่น้องสามโลกว่าๆสามโลห้าเกือบสี่โลนะครับพี่น้อง เดี๋ยว คลิปหน้าพ่อบ้านอินดี้จะพามากินแบบเป็นเมนูข้าวเจ้าเป็นเมนูข้าวสวยฮ้อนๆกับผัดกะเพราเป็ดนะครับฝีมือพ่อบ้านอินดี้เองนะครับพี่น้องยังไงก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งไว้นะครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ อี พี นี้แซมพ่อบ้านอินดี้สวัสดีครับพี่น้องเอ๋ยไปพ้อกันใหม่กับคลิปหน้า อี พี หน้ารับรองว่า จัดจานให้เรานะครับพี่น้องสำหรับวันนี้แซมพ่อบ้านอินดี้ไปแล้วครับบ๊ายบาย ไปพ้อกันใหม่ครับ